สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมตลาดปลา Hakodate นะคะ ที่นี่ก็จะมีสินค้ามากมายให้เลือกเลยค่ะ อาหารสดๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นปู ปลาหมึก ปลา หรือว่าซาซิมินะคะ แซลมอน ทูน่า มีหมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตกหมึกนะคะ ตกเองกินเองนะคะ คิวยาวมาก ร้านค้าก็จะมีมากมายนะคะ คล้ายๆกันหลายๆร้าน เวลาเราเดินผ่านเขาก็จะเรียกเรา ให้ไปเลือกชมสินค้าของเขานะคะ ก็จะมีทั้งด้านในด้านนอกนะคะ ภายในตลาดปลาแห่งนี้ มีหลายร้านมากๆเลยค่ะ เราไปแต่เช้านะคะ คนยังไม่ค่อยเยอะนอกจากจะมีอาหารแล้วยังมีผลไม้และผักด้วยนะคะ แล้วก็มีของฝากที่แพ็คกิ้งอย่างดีเลยนะคะ เราสามารถเอากลับบ้านได้ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ายื่นอาหารให้เราชิมนะคะ ถ้าเราชอบเราก็สามารถซื้อกลับบ้านได้ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ เขาไม่ได้ว่า เขาเต็มใจให้ค่ะ ก็จะเป็นร้านของฝากนะคะ คนขายตลกมากและอัธยาศัยดีค่ะ พยายามพูดไทยกับเรา เราว่าจะอุดหนุนเขาสักอย่าง แต่ก็เลือกไม่ได้ว่าจะเอาอะไรนะคะ เลยไม่ได้อุดหนุนเลย นี่ก็จะเป็นอีกโซนด้านนอกนะคะ ของตลาดปลา สินค้าก็จะคล้ายๆกันนี่แหละค่ะ เราก็เดินกลับมาด้านในอีกครั้งนะคะ มาดูน้องคนนี้เขาตกปลาหมึกนะคะ แป๊บเดียวได้เลยค่ะ แล้วก็คิวต่อไปก็มาตกต่อเลยค่ะ คิวต่อยาวขอบคุณที่รับชมคลิปใหม่ๆของเรานะคะ